อ่า
อ่าเรียบร้อยสวยงามค่ะ
น่ารักเลย เหมือนหูกระต่ายค่ะ
อ่าใช่แล้ว
ช่วงกินหรูหลักร้อย สนับสนุนโดยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง จริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงกินหรูหลักร้อยกับน้องมุกวรนิษฐ์เย้ <laughs> โอ้โห เขาเรียกว่าเป็นน้องกระต่ายนะคะ เข้าห้องกินหรูหลักร้อยของเราเลย กับเมนูที่มีชื่อว่า
ค่ะ เต้าหู้ไข่กุ้งสับนึ่งซีอิ๊วค่ะ
ไปดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ
และก็ได้เวลาที่สาวกระต่ายน้อยอย่างสาวมุกวรนิษฐ์เข้าครัว เสกเมนูแสนอร่อยที่ชูโรงวัตถุดิบด้วยเต้าหู้ไข่ ซึ่งจะเป็นเมนูที่ทานได้ทั้งครอบครัว ไปจดสูตรพร้อมกันได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกเลยค่ะ
ชะดา
แสดง
พร้อมนะคะพร้อม
พร้อมเลยค่ะ
ก่อนจะลุยขอกำลังใจจากแฟนคลับเลยค่ะ
<laughs> ขอกำลังใจหน่อยนะคะทำอาหารไม่ค่อยเก่งแต่ว่าสู้มากค่ะ
นี่รับรองออกมาดีแน่นอนนะคะ เพราะว่าเมนูเราทำง่ายง่ายค่ะ
ค่ะ จริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะคุณค่ะเอาพร้อมนะคะ
<laughs>
ลุยเลยนะคะ
อ่ะพร้อมค่ะพร้อมค่ะ
ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มทำน้ำซอสซีอิ๊วก่อนด้วยการใช้น้ำดื่มคุณภาพตราสถานีรักโลกสามร้อยหกสิบองศาเห็นไหมคะพี่แซคอยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋อ
เราจะใช้หนึ่งขวดเลยนะคะ
โอเคค่ะ
อ่าซึ่งการทำน้ำซอสซีอิ๊วของเรานะคะพิเศษมากอร่อยแน่นอน
ค่ะ
เพราะเราจะใช้ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
อืม
ขวดนี้เลย เราจะใช้ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
และซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองค่ะ ใช้อีกสามช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อความกลมกล่อมหอมอร่อยคราวนี้
ได้ค่ะ
อร่อยแน่นอนนะคะ
<laughs>
ปิดท้ายที่ซีอิ๊วดำนะคะ อีกสองช้อนโต๊ะค่ะ และน้ำมันงาอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ
อ่ะเทเลยค่ะ
ต่อด้วยน้ำตาลทรายอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะ ค่ะชื่อ
พริกไทยอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
นี่ค่ะ
จากนั้นเราก็เคี่ยวให้น้ำซอสงวดลงไปให้เข้มข้นเลยนะคะ
กลิ่นหอมมากเลยค่ะตอนนี้
แล้วหอมมาก ใช้เวลาประมาณสิบนาทีค่ะ ระหว่างรอนะคะ เราก็จะไปทำเต้าหู้ไข่กุ้งสับนึ่งซีอิ๊วแบบเต็มสูตรกันเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
อ่า นี่เขาเรียกเขาเรียกนางเอกของเรื่องนะคะเต้าหู้
นี่ค่ะโอ้ย ใช่ค่ะ
อ้าว วางลงไปเลย จากนั้นนะคะก็จะใช้เห็ดหอมที่หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
วางลงไปบนเต้าหู้เลยค่ะ
วางลงข้างบนเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ้าวน่ารักเลย
อ่าเรียบร้อยสวยงามค่ะ
เหมือนหูกระต่ายค่ะ
อ่าใช่แล้วจากนั้นเราก็จะใช้กุ้งสับแบบไม่ต้องละเอียดมากนะคะให้เป็นชิ้นใหญ่ๆนิดนึงวางลงไปเลย
ค่ะ ได้ค่ะ
อ้าวสวยงามมากค่ะจากนั้นเราก็จะใช้ขิงนะคะซึ่งหั่นฝอยไว้โรยลงไปเลย
โอเค
เอาล่ะเรียบร้อยแล้วคราวนี้นะคะเราก็จะนำเต้าหู้กุ้งสับของเรานั้นไปนึ่งค่ะซึ่งพี่ปอได้เตรียมซึ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เอาล่ะค่ะวางลงไปเลยค่ะ
นี่ค่ะ
ฟุบ
ปึ๊บโอ
อ้าวปิด้ฝา เอาละค่ะใช้เวลาประมาณห้านาทีนะคะตอนนี้เรามีหน้าที่ยืนรอแบบสวยๆค่ะคุณ
นี่ค่ะ
เอาละค่ะ
นี่ค่ะซอสมุกครบสิบนาทีแล้วค่ะ
เรียบร้อยงวดเข้มข้นมากหอมด้วยนะคะเอาล่ะ
ใช่ค่ะ อร่อยชัวร์
ที่สำคัญที่สำคัญ
<laughs> ค่ะ
เต้าหู้ไข่ของเราก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมนะคะ
ค่ะ
ไปดูฝีมือน้องมุกกันนะคะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งสองสาม
<laughs> ว้า วอุ้ยสวยมาก
และตอนนี้ก็ได้เวลาจัดจานหรูกันแล้วค่ะ
เย้
เดี๋ยวน้องมุกใช้ที่คีบยกมาได้เลยนะคะ
ค่ะ นี่เป็นการใช้ที่คีบครั้งแรกค่ะ
นี
ปุ๊บ่
มาเลยมาเลยมาเลย
อ่าปึ๊บ
โอ้ร้อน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 
ร้อนๆเลยค่ะ
ดูสิคะไอความร้อนหอมมากดูสิน่ากินมาก
แล้วดูสวยมากค่ะสีสัน้
ใช่แล วอ่ะตกแต่งเลยค่ะด้วยการเริ่มจากการราดน้ำซอสที่เตรียมไว้นะคะ
ได้ค่ะ
ราดลงไปเลยเอาเลยค่ะ
นี่ค่ะมาแล้วฟึบ
โอ้
โอ้ยอร่อยชัวร์ค่ะนี่
นี่นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะคะอร่อยชัวร์แล้วโอเค
<laughs>
เอาละค่ะตอนนี้ก็ใช้ผักชีกับพริกชี้ฟ้าตกแต่งด้านหน้าเลยค่ะ
ได้เลยค่ะมา
โอเค
โอเค
ว้าวสวยงามมากเลยนี่คือเมนูที่น้องมุกภาคภูมิใจอย่างยิ่งเต้าหู้ไข่กุ้งสับนึ่งซีอิ๊วกินหรูหลักร้อยของเราค่ะ
ค่ะ เย้
โอ้โห ช่างเป็นเมนูที่ตกแต่งออกมาได้น่ารักเหมือนเจ้าของเลยนะคะสาวมุก เต้าหู้ไข่เครื่องแน่นที่ราดมาพร้อมกับน้ำซอสสูตรเด็ดเข้มข้น และที่สำคัญความอร่อยของจานนี้เขาใช้เงินแค่หลักร้อยในการเนรมิตเองนะคะ
อื
อืมหอม
มหอม
หอมจริงๆ
หอมมากค่ะ
แล้วก็พร้อมมากด้วยค่ะพร้อมพร้อมจะชิมนะคะค่ะ
พร้อมค่ะ อาวุธพร้อม
เอาเลยค่ะ ลุยเลย โอ้ย น้ำยายใหญ่แล้วนะคะเนี่ยนะคะ
<laughs> จริงค่ะ
อื้อหือ
อืมอร่อยค่ะ
อืม เป็นไงคะรสชาติฝีมือตัวเองบรรยายหน่อยค่ะ
โอ้ย อร่อยมากค่ะมันกำลังกลมกล่อมดีเลยแล้วก็ตัวเต้าหู้เนี่ยคือนุ่มแต่ก็มีความแบบกลมกล่อมของซอสอะไรเงี้ยเข้ามาค่ะ
อืม อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเรามีตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ
เย้
สุดยอดนะคะ มีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทยเลยนะคะ เมนูนี้ทำยากไหมเอ่ย
ไม่ยากเลยค่ะทำง่ายมากแต่ว่าต้องเตรียมอุปกรณ์ให้ครบนะแล้วก็ทำแบบแป๊บเดียวเองค่ะประมาณไม่เกินสิบห้านาที
อ่า ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ น้องมุกทำได้ ท่านผู้ชมก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ไปดูสูตรย้อนหลังกันเลยที่
ค่ะ
Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกค่ะ
ค่ะไปดูกันเลย
อ่า วันนี้น้องมุกมาบ้านอิ่มสุขทั้งทีฝากผลงานกันหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ฝากซีรีส์นะคะเรื่องบ้านหลอน On Sale ค่ะและภาพยนตร์นะคะเรื่อง Exit ค่ะขอบคุณค่ะ
ตามให้กำลังใจสาวสวยของเรานะคะ
ค่ะ
เคล็ดลับมุมอิ่มสุขแบบง่ายๆ ฉบับน้องมุกให้ท่านผู้ชมปิดท้ายให้พวกเราหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับมุกนะคะก็คือการใช้เวลากับครอบครัวให้ได้มากที่สุดค่ะ
อืม
ในเวลาที่เรายังมีเวลานะคะอย่างมุกเนี่ยคุณพ่อมุกเสียไปแล้วมุกรู้สึกเสียดายเสียดายที่ไม่ได้ใช้เวลากับเขาให้แบบเต็มที่ที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากเนี้ยก็ตั้งใจแล้วว่าจะอยู่กับครอบครัวให้มากที่สุดค่ะ
อ๋อ ก็เป็นอีกหนึ่งมุมความอิ่มสุขของน้องมุกที่พวกเราเป็นกำลังใจให้กับน้องมุกด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมบ้านอิ่มสุขของเราค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ และทั้งหมดนี้คือไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิตส่งตรงถึงบ้านท่านผู้ชม ทุกๆวันศุกร์ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีทาง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม นะคะ และกลับมาพบกันใหม่ศุกร์หน้ากับรายการบ้านอิ่มสุขสวัสดีค่ะ
บ้านอิ่มสุข สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย แล้วต้องทำอย่างนี้ด้วยใช่ไหมกระต่าย
กระต่าย
กระต่าย
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด